สวัสดีครับผมนะครับบริษัทเวเตอร์วันนี้ครับเรามารีวิวนะครับจำหน่ายสินค้านะครับหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดนะครับไซส์ขนาด หนึ่งจุดห้า ตันนะครับเป็นแบรนด์ KUBOTA รุ่นนะครับ ยู สิบห้า นะครับขีดสามนะครับแล้วก็ผ่านการใช้งานนะครับมาเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับกว่าชั่วโมงเท่านั้นนะครับและก็สามารถใช้บริการนะครับจากศูนย์ KUBOTA นะครับทั่วประเทศไทยได้เลยนะครับไม่จะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ service นะครับเรื่องของอะไหล่นะครับเรื่องของการตามหาช่างนะครับตัวนี้นะครับคือครบหมดถ้าไม่ต้องกังวลนะครับว่าคือจะไร้วี่แววนะครับคือจากเรื่องพวกนี้ และก็รวมไปถึงนะครับคือสินค้านะครับรายการนี้นะครับคือจะเหมาะสมเป็นที่นิยมนะครับกับพวกกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นงานสวนงานท้องไร่ท้องนานะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับงานพื้นที่เขตชุมชนที่แออัดนะครับมีรถสัญจรในมาเยอะๆนะครับคือเข้าตามซอกซอยตามอาคารที่ไซส์ขนาดสามตันเข้าไม่ได้รับจบไม่ได้แต่รายการนี้รับจบได้นะครับเป็นหนึ่งรายการที่ผมเรียกว่าความอเนกประสงค์ครบเครื่องทุกๆอย่างเพราะว่าเนื่องจากว่าคือฐานล่างนะครับสามารถทางออกได้หุบเข้าได้นะครับคือมันก็จะสามารถนะครับคือเข้าตอกซอกซอยเล็กได้เวลาทางออกนะครับคือเอาไว้ใช้นะครับคือเป็นความเป็นฐานมั่นคงในการจ้วงดินหรือตักดินนะครับคือฐานยิ่งกว้างเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีนะครับสำหรับรายการนี้นะครับคือราคาค่าตัวนะครับผมเสนอเพียงแค่ สามแสนนะครับแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับคือท่านออกใหม่นะครับ เจ็ดแสน กว่าลองพิจารณาดูนะครับแล้วก็คือสเปคทุกอย่างนะครับคือจากเครื่องยนต์นะครับเป็น ดี เจ็ดแปดสอง นะครับสิบสามแรงม้านะครับคือเครื่องยนต์เชื้อเพลิงดีเซลขนาดสามสูบหัวฉีดระบบเล็กระบายความร้อนนะครับด้วยหม้อน้ำนะครับส่วนรูปแบบปั๊มไฮดรอลิกครับเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วแล้วนะครับส่วนรูปแบบ control สั่งการนะครับเป็น control สั้นนะครับสั่งการระบบน้ำมันนะครับมีระบบ safety control เพื่อความปลอดภัยนะครับหน้าปัดหน้าจอนะครับคือมอนิเตอร์ต่างๆนะครับเป็นจอแบบอนาล็อกนะครับบวกกับดิจิตอลเล็กๆน้อยๆนะครับรายการนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่มีความเร็วความคล่องตัวความปรับเปรียวนะครับคือความไวเนื่องจากเป็นรถตูดสั้นด้วยเลยความคล่องตัวเลยสูงและก็เรื่องความเร็วนะครับเนื่องจากกำลังปั๊มกำลังเครื่องยนต์ที่มัน balance กันและปั๊มเนี่ยเป็นปั๊มนิ้วซึ่งความเร็วความไวการตอบสนองเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยี่ยมอยู่แล้วและรูปแบบ control สั้นนะครับเป็น control ที่มีความรู้สึกว่ามีความนุ่มมีความนิ่มนะครับมีความใช้งานรู้สึกว่าไม่เมื่อยไม่ล้าตัวนี้เป็นข้อดีของเขาอีกหนึ่งรายการนะครับอ่านะครับคือค่าตัว สามแสนแปดหมื่น นะครับคือท่านใดสนใจนะครับจองมาจำกับเรานะครับเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทส่วนที่เหลือนะครับคือวันที่จัดส่งนะครับผมเก็บเงินส่วนที่เหลือหน้าบ้านลูกค้าได้เลยถ้ามีเอกสารก็หน้าบ้านลูกค้าเลยมีเทรนเนอร์นะครับในการบอกข้อควรระวังวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับมีคนไปสอนขับถึงหน้าบ้านลูกค้าและก็รวมไปถึงนะครับคือเรื่องของความเพียบพร้อมนะครับคือหลายๆอย่างนะครับคือครบองค์ประกอบนะครับคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดส่งบริการจัดส่งฟรีของแถมนะครับอีกมากมายนะครับคือฟรีท่านใดสนใจสินค้ารายการนี้ติดต่อนะครับช่องทางเบอร์โทรศัพท์เรา ไอ ดี ไลน์ YouTube Facebook นะครับคือครบวงจรนะครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับวันนี้ครับผมบริการเวเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ